มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่งเบนซ์ เรซซิ่งเข้าอีกรอบนะคะ หลังผิดเงื่อนไขฝ่าพรกฉุกเฉิน เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นายอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช หรือว่าเบนซ์ เรซซิ่ง อดีตสามี แพท ณปภาตันตระกูล นักแสดงและพิธีกรชื่อดังนะคะ เดินทางเข้ามารายงานตัวตามเงื่อนไขของการปล่อยตัวชั่วคราว ในคดีระหว่างอุทธรณ์คดีที่นายอัครกิจเป็นจำเลยฐานฟอกเงิน ที่ศาลอาญาพิพากษาจำคุกเป็นเวลา 8 ปีนะคะ โดยตีหลักทรัพย์ประกันตัวไว้ 1 ล้านบาท นายอัครกิจเปิดเผยว่ามารายงานตัวต่อศาลที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยตัวชั่วคราวในคดีฟอกเงินระหว่างการอุทธรณ์ ศาลให้อนุญาตให้สวมกำไล EM ที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามคำสั่งของศาลด้วยดีตลอดมานะคะ และใส่กำไล EM มาประมาณกว่า 1 ปีนะคะ ก่อนศาลเห็นว่าตนเองปฏิบัติตัวดีไม่มีพฤติการหลบหนี รวมถึงหลักทรัพย์ประกันตัวนั้นมีมูลค่าสูงกว่าที่ศาลตีหลักประกันเอาไว้ ช่วงปลายปี 2562 ศาลจึงอนุญาตให้ปลด EM นายอัครกิจกล่าวว่าส่วนกรณีเมื่อวานหลังจากเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหา ตนแล้วก็พวกให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ให้ปากคำเป็นที่เรียบร้อย และพวกตนทุกคนให้การปฏิเสธ โดยเฉพาะเรื่องของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ขอใช้สิทธิ์ไปต่อสู้ในชั้นศาล ส่วนตัวคิดว่าพฤติการของพวกตนไม่เข้าข่าย เกี่ยวกับการจับกลุ่มมั่วสุมในที่แออัด ข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้น ตนกับน้องๆออกไปกินหมูกระทะทั้ง 6 คน ไม่ได้ออกไปพร้อมกัน แต่ว่ากลับทางเดียวกัน ใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อแยกย้ายกลับบ้าน โดยระหว่างทางไปเจออุบัติเหตุพวกตนจึงจอดให้การช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาช่วยเคลียร์ทาง จากนั้นขอตรวจเช็คใบขับขี่ และเขียนใบสั่งตามปกติ แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ กล่าวหาว่าพวกตนเองนั้นฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน จึงให้การปฏิเสธพร้อมพิสูจน์ตนเองในชั้นศาล ล่าสุดในช่วงเย็นเวลา 15:30 น.ศาลมีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวของเบนซ์ เรซซิ่งนะคะ ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่านายอัครกิจจำเลยมีพฤติการที่ไม่เหมาะสม ถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาดำเนินคดีข้อหาทำผิดพรกฉุกเฉิน บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 และข้อหากระทำผิดพรบจราจร ถือว่าผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของศาล จึงมีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวจำเลย ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในวันนี้ไม่มีญาติมายื่นขอประกันตัวซ้ำอีกนะคะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เองจึงนำตัวนายเบนซ์ เรซซิ่งไปควบคุมที่เรือนจำพิเศษของกรุงเทพต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ